สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผมสวยสุขภาพดี by บีนะคะ วันนี้บีก็มีสูตรดีสูตรเด็ดมาแชร์เหมือนอีกเช่นเคยค่ะ เป็นสูตรสปาผมนะคะทำให้ผมของเรานุ่มลื่น ตอบโจทย์ทุกปัญหาสภาพเส้นผมนะคะ เพื่อนผมนุ่มลื่น ผมเงางามนะคะ แล้วก็ผมเรียบตรงไม่ชี้ฟูนะคะ สูตรนี้ดีมากๆเลยนะคะ เพื่อนคุณภาพเทียบเท่ากับเราไปทำที่ซาลอนมาจริงๆค่ะเนาะหลังจากที่เราทำแล้วนะคะ เราก็จะได้มีสุขภาพผมที่ดีโด่งดำเงางามนะคะที่เพื่อนจะไม่ร่วงไม่ขาดไม่ชี้ฟูนะคะ นี่คือเด็ดมากๆค่ะ ไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยค่ะ ส่วนผสมแรกที่เราจะต้องใช้นะคะ เพื่อนก็จะเป็นผงมะรุมนะคะ มะรุมนี้เขาก็จะเป็นยาอีกชนิดหนึ่งนะคะ เพื่อนๆจ๋าเขาก็จะช่วยลดการขาดร่วงของเส้นผมได้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็จะทำให้ผมของเราดกดำเงางามนะคะ ใครที่เป็นรังแคใครที่เป็นขุยขาวๆบนหนังศีรษะของเราเขาก็จะไปทำความสะอาดได้อย่างหมดจดนะคะ เพื่อนๆจ๋าเนาะปริมาณนี้ก็ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ประมาณนี้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นน้ำตาลนะคะ น้ำตาลนี้สามารถใช้ได้ทั้งน้ำตาลทรายขาวแล้วก็น้ำตาลทรายแดงนะคะ ในน้ำตาลนี้เขาก็จะไปช่วยขจัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วที่ลอกบนหนังศีรษะของเรานั่นเองนะคะ ช่วยขจัดเซลล์ผิว ที่เสื่อมเสียให้หลุดออกได้ง่ายนะคะ แล้วก็ยังปรับสภาพเส้นผมที่แห้งหยาบกระด้างกลับมามีสุขภาพผมที่ดีนั่นเองนะคะ เพื่อนจะทำให้ผมของเรานุ่มมากๆนะคะ น้ำตาลนี้ก็เปรียบเสมือนเป็นครีมนวดอีกอย่างหนึ่งก็ว่าได้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นน้ำมันกาแฟนะคะ น้ำมันกาแฟนี้ก็บีได้พาทำไปแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะทำไว้ใช้เองนะคะ สามารถย้อนไปดูได้ที่น้ำมันสารพัดประโยชน์นะคะ เพื่อนจ๋า น้ำมันนี้ในกาแฟนะคะ เพื่อนเขาก็จะมีสารคาเฟอีนนะคะ ช่วยกระตุ้นรูขุมขน จะทำให้ผมที่เกิดใหม่นั้นยาวเร็วนะคะ แล้วน้ำมันเขาก็ยังจะช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นให้แก่เส้นผมนะคะบำรุงเส้นผมได้อย่างแข็งแรงนะคะ จะทำให้ผมของเรานุ่มนะคะ ไม่แห้งหยาบกระด้างนะคะ ต่อไปก็จะเป็นน้ำส้ม apple cider นะคะ สามารถหาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าหรือว่าซูเปอร์มาร์ททั่วไปมีขายนะคะ ถ้าใครไม่มีก็สามารถปรับเปลี่ยนเป็นน้ำส้มสายชู น้ำมะขามเปียก ผงมะขามเปียก หรือว่าน้ำมะนาวแทนได้นะคะ เพื่อนจ๋า เนาะในน้ำส้มนี้เขาก็จะช่วยขจัดสิ่งสกปรกตกค้าง อย่างเช่นรังแค ความคัน ความมัน ผมร่วง ผมชี้ฟู ผมหยาบกระด้างได้เป็นอย่างดีนะคะ ปริมาณนี้ก็เพิ่มได้ลดได้อย่างที่บีบอกนะคะ ต่อไปเราก็จะมาเพิ่มเป็นมาร์คผมครีมนวดผมนะคะ อย่างใดอย่างหนึ่งที่เรามีในบ้านของเราเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋า เขาก็จะทำให้ผมของเรานุ่มสลวยนะคะ ไม่ชี้ฟูนั่นเองนะคะ แต่ละสูตรก็แตกต่างกันออกไปนะคะ เพื่อนใครชอบสูตรไหนก็ใช้สูตรนั้นได้เลยนะคะ คนทุกอย่างให้เข้ากันดีก่อนนะคะ คนดูก่อนค่ะ ถ้าเกิดว่ามันเหลวเกินไป มันหนืดเกินไป เราก็สามารถเพิ่มได้ลดได้ตามปริมาณผมของเราอีก เช่นเคยนะคะ คนทุกอย่างให้เข้ากันให้เป็นเนื้อเดียวกันค่ะ ขั้นตอนในการใช้สูตรนี้ก็ง่ายๆนะคะเพื่อนๆให้เราไปล้างทำความสะอาดเส้นผมสระผมก่อนนะคะ จะเป็นการเปิดรูขุมขนเปิดเกล็ดผมด้วยนะคะ จะทำให้ทรีทเมนต์ของเรานี้ซึมซับเข้าไปในเส้นผมของเราได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นก็ให้เราเช็ดผมให้หมาดๆเลยนะคะ เพื่อนค่อยมาชโลมตั้งแต่โคนจดปลายผมให้ทั่วผมของเราดีนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นแล้วเราก็เก็บผมขึ้นให้เรียบร้อยคลุมไว้ด้วยหมวกอาบน้ำหรือว่าถุงพลาสติกอีกรอบหนึ่งนะคะ อย่างน้อยปล่อยทิ้งไว้1ชั่วโมงถึง1ชั่วโมงครึ่งนะคะ ถ้าใครที่มีหมวกอบไอน้ำหรือว่าเครื่องอบไอน้ำก็สามารถอบได้ 15 นาที 20 นาทีตามใจเราเลยนะคะเพื่อนๆ หลังจากครบเวลาแล้วเราก็ไปล้างออกเหมือนเราสระผมปกตินะคะ แค่ล้างน้ำเปล่านะคะ ไม่ต้องสระผมซ้ำอีกแล้วนะคะ สูตรนี้สามารถทำได้ 1-2 ครั้งต่อสัปดาห์ หรือว่าปล่อยเท่าที่เราต้องการหรือว่าเพื่อนๆมีเวลาเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋าจะทำให้ผมของเราเรียบตรงเงาเงามากๆเลยนะคะ บีหวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ เจอกันคลิปหน้าวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย